เขามีใจให้กับเรา เอ หรือว่าเราเนี่ยคิดไปเองนะบาร์บี้มี 3 กองให้ที่รักเลือกนะคะ กองที่ 1 ค่ะ ลิปสติกสีแดง กองที่ 2 ลิปสติกสีชมพู กองที่ 3 นะคะ ลิปสติกสีส้มค่ะ ถ้าเลือกแล้ว ไปดูคำทำนายกันเลยค่ะ สำหรับกอง น้องลิปสติกสีแดงนะคะ ที่รักได้ไพ่ Three of Cups The Emperor แล้วก็ Six of Swords ค่ะ คนที่คุณกำลังดิวอยู่นั้นเนี่ย เขาเป็น The Emperor ซึ่งจะบอกว่าเขาแบบ โอ้โห มียศ มีเกียรติ มีศักดิ์ศรี เป็นคนที่แบบว่าหล่อเลือกได้อะไรขนาดนั้นนะคะ ถามว่าเขามีใจให้กับคุณไหมตอนนี้คือเขายังมองคุณเป็นเพื่อนอยู่นะคะ หรือเขาอาจจะยังต้องการมีตัวเลือกอยู่ เขายังอยากไปเรื่อยๆกับความสัมพันธ์นี้อยู่นะคะ คือเขายังไม่ได้คิดอะไรกับคุณมากเกินไปกว่าเพื่อน หรือเขายังอยากจะเป็นเพื่อนกับคุณไปก่อนนะคะ ตอนนี้คือเขาคิดว่าเขาแบบเลือกได้ คือแบบว่าขอฉันเลือกก่อนได้ไหมนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณได้กองนี้คุณก็ต้องเผื่อใจให้กับคนคนนี้หน่อยนะ มาต่อนะคะ กองที่ 2 กองน้องสีชมพูอันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าเขามีใจหรือว่าเราคิดไปเอง ไพ่ครอบครัวนะคะ ไพ่10เหรียญ ไพ่คิงไม้เท้า แล้วก็ไพ่2ดาบนะคะ ตอนนี้คือถามว่าเขามีใจให้กับเราไหมบาร์บี้ว่า 50-50 ค่ะสำหรับกองนี้คือตอนนี้เขากำลังสับสนนะคะ เพราะว่าช่วงเวลาที่เขาคุยกับคุณเนี่ยเขารู้สึกดีมากๆเลยค่ะ แต่เขาไม่รู้ว่าแท้จริงแล้วเนี่ยความรู้สึกดีแบบนี้มันคือความรักหรือเปล่านะคะ แต่เขารู้สึกว่ามีความสุขอะไรประมาณเนี้ยรักไม่รักไม่รู้แต่รู้แต่ว่าเขารู้สึกดีนะคะ ก็บาร์บี้ให้กองนี้ 50-50 ละกันนะคะ เพราะเขาเองก็ยังสับสนตัวเองอยู่เหมือนกันนะคะ ต่อมานะคะเป็นกองสีส้มนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเขามีใจไหมเนาะ ไพ่ที่ขึ้นมานะคะไพ่5ถ้วยนะคะไพ่7เหรียญแล้วก็ไพ่1Page of Wands นะคะ ไพ่ใบนี้บาร์บี้ว่าคนที่คุณถามถึงเนี่ยอาจจะเป็นคนเก่า คนที่ความสัมพันธ์จบไปแล้วหรือเปล่าคะ ไพ่ใบนี้ขึ้นมาว่าเขาเสียดายความสัมพันธ์นะ คุณกับเขาเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์ที่จะต้องจบความสัมพันธ์ก่อนที่จะได้เริ่มต้น เขารู้สึกว่าเขาเสียใจมากที่เขาทำถ้วยหก ความรักยังไม่ทันเริ่มเลยนะคะกำลังก่อตัวอยู่ แต่สุดท้ายเนี่ยเขาทำมันหกลงไปแล้วนะคะไพ่ใบนี้ขึ้นมาว่าเขาเสียดายคุณนะคะ คือเขาก็มีใจให้กับคุณนั่นแหละค่ะ ถ้าใครอยากดูเพิ่มเติมนะคะ เข้าไปดูที่ช่อง YouTube ของบาร์บี้ แล้วก็ใครอยากดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้เลยนะคะ